การฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยครั้งนี้มันไม่ได้เป็น U shape หรือ V shape นะคะมันเป็นตัวเหมือนตัว K อะค่ะมันมีขาขึ้นกับขาลงนะคะส่วนที่อยู่ขาขึ้นเนี่ยก็มีแต่จะน้อยหน่อยนะคะเป็นพวก e-commerce ใช่ไหมคะเป็นพวกแบบ retail นะคะที่เขาเห็นตัวเลขกันนะคะ คนในตะวันตกเนี่ยเขาอยากจะได้อาหารที่ปลอดภัย low carbon นะคะแล้วก็เป็นมิตรต่อสุขภาพด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ทำโดยใช้ biotechnology อะค่ะตัวอย่างเช่นโปรตีนทางเลือกอย่างเงี้ยค่ะซึ่งประเทศไทยเราผลิตเยอะเลยนะคะพวกนี้มันก็จะอยู่ในเรียกว่าขาบนของ K นะคะมันขึ้นอยู่ รวมถึงอาหารสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะทุกคนนะในต่างประเทศเขาก็นำสัตว์เลี้ยงแมวน้องแมวน้องหมามาเลี้ยงช่วงโควิดนะคะแล้วก็ต้องการอาหารสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องบอกว่า margin สูงนะคะเทียบกับอาหารปศุสัตว์ ประเทศไทยเราสมัยก่อนส่งอาหารปศุสัตว์นะเยอะนะคะก็เลยผันตัวมาส่งออก